สวัสดีครับพี่น้องบ้องไปสู่ทุกคนพี่น้อง วันนี้ลุงสันต์ พาแดก พามาสู่บรรยากาศนอกทุ่งพี่น้องอากาศดีมากพี่น้องมื้อนี้ ฟ้า แบบว่า อึมครึมแน่พี่น้องฝนสิตกก็บ่ตกแดดก็บ่แดดพี่น้อง พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศข้างนอกพี่น้อง ลุงสันต์ พาแดกมื้อนี้พามากินไอ้ไก่ย่างวิเชียรพี่น้อง แล้วก็ตำบักถั่ว อันนี้เป็นเข้มเนื้อพี่น้อง เนื้อไอ้เข้ม เซฟพอน ปลาไหลเค็ดไว้พี่น้อง พาพี่พาน้องมากินเบิ่งพี่น้องก่อนอื่นพี่น้อง เรื่องบ่ได้ก็คือ จักหน่อยพี่น้องพอกินข้าวแซ่บเพิ่นว่า ผู้บ่มักก็ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเด้อ ผู้บ่มักลุงสันขออภัยหลาย ลุงสันก็บ่แม่นว่า เอาคู่มือดอกพี่น้องเอาพอเป็นกระแสพี่น้อง น้อยหนึ่งพี่น้องเป็นยาพี่น้องเด้อ เอาหน่อยเป็นยานะเอาหลายก็ให้โทษพี่น้อง โอ้โหพี่น้องหวานจ่อยเนาะพี่น้องมันหวานพี่น้อง ไก่ย่างวิเชียรตำบักถั่วพี่น้องน้ำเข้ม เนื้อพี่น้องผักก็บ่ได้หลายผักพี่น้องมื้อนี้ หาผักบ่ได้พี่น้อง ก็ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง อีสานบ้านเฮา ลูกอีสานต้องขาดข้าวเหนียวบ่ได้พี่น้อง กินข้าวหยังก็บ่อยู่ท้องคือข้าวเหนียวบ้านเฮาดอกพี่น้องเอ้ย มาพี่มาน้องมา สโลว์เด้อพี่น้องเนาะเอาโลดเนาะ โอ้ต้องทั่วไปติดพี่น้อง คำแรกพี่น้องเอาหม่องมันแสบก่อนตูดมันพี่น้อง ใส่ยาลงไปกินข้าวหวานจ่อยเลยพี่น้อง <laughs> เพื่อนสิเป็นคือลูกสันนิบ่จักพี่น้องเนาะ <laughs> บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง นกหนูบินใส่พี่น้อง นกบินใส่นั้นเสียงนกฮ้องก็มีพี่น้อง คันแม่นอยู่บ้านเฮาหุ้ยบ่ย่างพี่น้องไล่ยิงกันเบิดล่ะ น้ำเข้มซื้อพี่น้องบ่เข้มเนี่ย ซื้อ สิเข้มแต่ปูดองพี่น้อง ปูดองปูนาเนาะนี่น่าเบิ่ง พี่น้อง บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง ตำบักถั่ว กับไก่ย่างวิเชียรพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใหม่สิพาพี่พาน้องกินขาหมูพี่น้อง กินขาหมูน้ำร้านยินดีขาหมู เพิ่นมาสนับสนุนมาขาหนึ่งเพิ่นนะ มื้อได้ว่างเพิ่นนะ ให้ว่า เชิญมาแดกฟรีเพิ่นนะ ของฟรีนี่ ลุงสันมักแน่อยู่พี่น้อง <laughs> อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ FC เก่า FC ใหม่ของลุงสัน พาแดก อย่าลืมพี่น้องกดติดตามกดไอ้ Subscribe ไปพี่น้องเพื่อว่าสิได้ติดตามลุงสันว่า คลิปหน้าสิพาแดกหยังพี่น้อง ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าสิเป็นทางเพจพี่น้อง ลุงสัน พาแดกชื่อเดียวพี่น้อง มักก็กดไลค์ ถือยังกดแชร์ให้กำลังใจลุงสันพี่น้อง ที่ผ่านมาทุกคลิป พ่อแม่พี่น้องให้ความ ร่วมมือพี่น้อง อุดหนุนลุงสัน กดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้ลุงสัน ลุงสันก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง ลุงสันบอกออกจากใจจริงพี่น้อง <coughs> มี FC เพิ่นมีมาเพิ่นว่า จะให้ลุงสันกินก้อยปลา ลุงสันกินที่บ่เป็นพี่น้อง <laughs> เนื้อล้วนๆพี่น้องไม่มีไขมัน ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องข้างหลังมันเขางามบ่พี่น้อง เขาหน้าบ้านเขาเจ้าเลยพี่น้อง บ่แม่นหน้าลุงสันเด้หน้าเขาเจ้า อยู่นี่กรุงเทพบ้านนอกตัวพี่น้อง มีไร่มีนาเสียงนกฮ้อง คิดแล้วก็คิดฮอดบ้านเฮาพี่น้อง แต่ว่ามันก็ไปบ่ได้พี่น้อง เหตุการณ์บังคับพี่น้องการงานบังคับพี่น้อง ต้องให้อยู่กรุงเทพ ไปอยู่บ้านเฮาก็จักสิเฮ็ดหยังพี่น้อง คิดให้คิดหน้าคือเก่าพี่น้อง คู่บ้านเฮาคือสิบ่มีหน้าดำเนาะ คือสิมีแต่หน้าบ้านคู่มื้อ สมัยลุงสันคิดหน้า อุ้ย เงินคำบ่มีพี่น้อง คันแท้ปั้นเอาเองพี่น้อง ปั้นเอาคู่คันพี่น้องหน้าดินทรายเนาะ ปั้นแล้วยังตอนกลางเว้นตอนบ่ายมาไถนาพี่น้องบัดนี้ ไถนา เพื่อนไถนาหด บ่มีรถ แตกๆคือคู่หมู่พี่น้องเดี๋ยวก่อนเอารถเอาควายไถ เอาควายตู้ไถพี่น้อง แล้ว ควายตู้มันมักหมุนมักส้นนะไถไปจังไงมันเมื่อยมันแนมหนาพี่น้อง <laughs> โอ้ย มันจะว่าเฮ้ยมันแล้วสิเอากูออกเหรอ กูเมื่อยนะครับ โอ้ย เป็น เฮ็ดให้กันหน้าตะกี้พี่น้องลำบากหลายพี่น้องเอ้ยผลตอบแทนมาค่า บ่ค่อยคุ้มค่าพี่น้อง เขาก็ถือๆตะกี้ เขา100,000 600 700ตะกี้ ข้าวเหนียว450พี่น้องตะกี้เขาก็เขาหก เขาไม่ได้500 600ตะกี้ เป็นชาวนากับลูกสันหลังของชาติแทนที่เขาสิเป็นราคาพี่น้อง คนกินข้าวว่าประเทศกินข้าวทั่วโลก แต่ว่าเขาบ่ราคาบ่แพงพี่น้อง ปุ๋ยขึ้นเอาขึ้นเอาปุ๋ย เสียงนกวันเสียงไก่พี่น้อง <coughs> ถ่ายคลิปก็บ่ยังไรพี่น้องเนาะ ลุงสันก็ฝาก กดติดตามกดแชร์ให้ลุงสันแหน่ กดถูกใจลุงสันแหน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงสันพี่น้อง หมู่บ้านคือสิโชคดีนะพี่น้องเนาะบ้านเนี่ย หวยออก19ว่าซั่น92บ่19หรือ91พี่น้อง391บ่หรือว่า319หรือ92ผู้ถือเด็กก็คือสิสมัยไปพี่น้องเนาะผู้บ่ถือก็สู้ต่อไปพี่น้อง งวดหน้าเอาใหม่แต่จะสิไปเอาหลายมันพี่น้องอย่าไปลงไหลน้ำมันหลาย เลี้ยงร้อยตัวออกตัวเดียวพี่น้องสู้เฮาทำมาหากินไม่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย เจ้ามือหวยเขารวยแต่หา คนซื้อคนแท่ง กว่าจะถือไปได้พี่น้องร้อยตัวตัวมันถือเขาอันไว้ โชค ดวงชะตาขนาดนี้สิไปบังพี่น้อง ทำการทำงานเอาพี่น้อง ถ่ายคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรพี่น้องเนาะ ลุงสันขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ